วัดผาลาด สกิทาคามี สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่วัดผาลาด วัดเก่าแก่อายุกว่า 600 ปี ตำบลสุเทพ อำเภอเมืองเชียงใหม่ครับ วิหารพระพุทธบาทศรีวิชัยโภคา ด้านหน้า นรสิงห์คู่ทรงเมียนมา มนุษย์สีหะ หรือมนุติหะ ด้านในประดิษฐานพระพุทธเมตตาผาลาด สวยงามมากๆเลยครับ จุดนี้จะเป็นก่อนเข้าด้านในตัววัดนะครับ สิ่งก่อสร้างภายในวัดผาลาด บ่อน้ำทิพย์ อุโบสถ หอพระพุทธรูปริมผา เจดีย์เก่าแก่ทรงสี่เหลี่ยม สวยงามมากๆเลยครับ ด้านหน้าเป็นน้ำตก สายน้ำไหลตัดผ่านลงมา สามารถมองเห็นวิวตัวเมืองเชียงใหม่ด้วยครับ ด้านล่างนะครับ บันไดนาคริมน้ำตก พญานาคกลางน้ำ พระธาตุเจดีย์โบราณ ศิลปะสมัยครูบาศรีวิชัยที่สร้างโดยชาวเมียนมา หอกรรมฐานน้องหมาสบายเชียวครับ วัดผาลาดเป็นวัดที่สงบมากๆเลยนะครับ ขนาดเรามาในช่วงวันหยุดยาวที่คนเยอะมากๆ แต่ก็ยังรู้สึกถึงความสงบภายในวัดนะครับ พญาธรรมิกราช พญาอินตาธิราช อนาถาบิณฑิกะเศรษฐี และนางวิสาขา งดงามมากๆเลยนะครับ